ของเขาก็จะมีความ monopoly อยู่แล้วนะครับก็คือ เป็นเจ้าของสนามบินด้วยนะครับฉะนั้นตอนนี้เนี่ย traffic สมุยค่อนข้างดีเขาก็เน้น เพิ่ม flight ที่สมุยเป็นหลักนะครับ route อื่นอาจจะแบบมีลดลงบ้างนะครับฉะนั้นตอนนี้เพิ่ม flight ที่สมุยเป็นหลักแล้วก็รอลุ้นเรื่องที่สมุยเนี่ยจะได้ flight เพิ่มจาก50เป็น70 flight นะครับถ้าตรงนี้เพิ่มเนี่ยบางช่วงเวลาที่ demand ดีๆเนี่ยเขาก็จะแบบ มีกำไรเพิ่มเติมได้ นะครับนี่ก็เรื่องที่1ละกันนะครับแล้วก็เรื่องที่2เนี่ยนอกจาก เขา มีธุรกิจ สนามบินแล้วสายการบินแล้วเขายังมีรายได้เสริมอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ ground handling นะครับธุรกิจ cargo นะครับรวมถึงการถือ BDMS ที่ได้ปันผลมานะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรียกรวมๆว่า non aero เนี่ยนะครับรายได้พวกนี้ ก็จะมาช่วย support ในบางช่วงที่ airline ไม่ดีแต่ตอนนี้ airline ก็ดี